อย่าไปสู้นะ ไม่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 หนูหนูไม่สู้หนูไม่สู้แต่ว่าอ้าอ้า อ้า อ้าไปแล้วไปแล้วอย่ายุ่งกับหนู อ้า อ้าไปแล้วไปแล้ว
If you run out of stamina, you'll be winded and vulnerable.
ไม่
Veteran hunters know to always keep an eye on that gauge.
ไป ไป ไปไปยัง ไปยังไปยัง ไปแล้วไปแล้วพี่อ้า อ้า ไปแล้ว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  ยอมมอบก็ได้ถ้าพี่จะขนาดนี้อ่ะ อยู่ไม่แล้วอ่ะมันตามหนูไม่หยุดเลยอ่ะ พี่พี่ช่วยหนูหน่อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว